พี่น้องเบิ่งนี่ อะไรเนี่ย วัสลินนะครับ บอกเลยว่าสินค้าไทยแต่ละอย่างนี่โคตรเยอะ มันจะเป็นน้ำหอมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสินค้าลาวจะมีอยู่บ่ เอ้ยเขาถามเนี่ยเกี่ยวกับว่า คนลาวนิยมอ่านิยมใช้สินค้าไทยเยอะขนาดไหน แบบน้องมาแต่อุบลนะครับ
หลาย หลาย
หลายบ่
แม่น
สมมติว่ามีสินค้าเบียร์จีนลาวไทยเอื้อยเลือกตัวใด
ใช่
ไทยเนาะ <laughs> เพราะเพราะยังเอาเหตุผล สวัสดีครับกลับทักทายสบายดี สวัสดีครับบ่าวเอิร์ก
สวัสดีครับ
มื้อนี้เนาะครับพี่น้องหลังจากที่บ่าวนุ อ่าอยู่บ้านเนาะพี่น้องก็คือแบบ ย้อนมาเหตุผลนี่เนาะซึ่งบ่าวนุอยากออกมา ถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้องให้เบิ่งว่าสินค้าไทยในประเทศลาวเนาะแบบว่าหลายขนาดไหน บ่าวนุลงทุนมาตั้งแต่บ้านเนาะพี่น้องเดินทางมาปากเซเพื่อพามาเบิ่งสินอ่าสินค้าไทยในประเทศลาวเนาะพี่น้องว่าจะเยอะขนาดไหนหลังจากที่ อ่าทางการลาวเนาะครับแบบว่า จะแบนสินค้าไทยในลาวเนาะพี่น้องเบิ่งนำกันว่าจะเยอะขนาดไหนเนาะบอกเลยว่า ตะลึงเนี่ยเนาะสินค้าไทยในลาวคือแบบ หลายแฮงเนาะพี่น้องการที่ว่าบ่มีสินค้าไทยในลาวนี่บอกเลยว่า เจ๋งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสินค้าไทยในห้างของประเทศลาวจะเยอะส่ำใดเนาะบ่เอิ้กเนาะไปเบิ่งไปชมนำกัน
ใช่ครับ ไปดูด้วยกันครับ
โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางด้านในเนาะครับเนาะ Yes เนาะพี่น้อง เข้ามาเนาะครับ นี่เป็นห้างอยู่อันนั้นเนาะ แบ็คโคเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นแบรนด์ของอิหยังเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งครับบรรยากาศ ตอนนี้ประมาณ สาม สามทุ่มเนาะพี่น้องวาโนเดินทางมาแต่ปากอ่าแต่บ้านเนาะเพื่อ เขามาเบียร์อะไรกันมารีวิวสินค้าไทยในลาวว่าเยอะขนาดไหน นี่เนาะครับ เขามาแล้ว โอ้โหพี่น้องเบิ่งนี่ อะไรเนี่ย วัสลินนะครับ บอกเลยว่าสินค้าไทยแต่ละอย่างนี่โคตรเยอะ มันจะเป็นน้ำหอมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสินค้าลาวจะมีอยู่บ่ นี่นะครับ เห็นไหมพี่น้องแต่ละอย่างนี่คือแบบโอ้โห เนาะราคากะ เกือบแสนกีบเนาะครับ อันนี้เป็นผงมะพร้าวเนาะ แบบโอ้โคตรเยอะเลย โหพี่น้องแต่ละอย่าง อันนี้จะเป็นอาจจะเป็นของประเทศจีนนะครับ เป็นแบรนด์ของจีน แต่ว่ามุมนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นของจีนนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ ราคาประมาณเกือบร้อยบาทเนาะ หกหมื่น เกือบหกหมื่นเนาะพี่น้องห้าห้าสิบแปดหมื่นกีบ ว้าวเหมือนแบบ เหมือนเขามาใน เหมือนแบบใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องนี่แหละการที่ว่าคนลาวเขาคุ้นเคยกับสินค้าเนาะ เนี่ยพี่น้อง นี่จะเป็นอย่างสมุนไพรต่างๆ บอกเลยว่าถ้าประเทศไทยมีเนาะพี่น้องประเทศลาวก็คือมี นี่เนาะบ่าวนุเคยใส่แต่ก่อน อันนี้เป็น แนวใส่ผมเนาะเดี๋ยวจะซื้อเอาแปรงทรงผมเนาะพี่น้อง บ่าวนุเคยใส่แต่ก่อนแต่ข้าวบ่าวนุ อยู่ แต่ข้าวอยู่พุ่นน่ะ อยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องอันนี้ สามหมื่นกีบ ไหลแล้วอันหนึงเนาะจะซื้อไปแปลงทรงผม โอ้พี่น้องมุมนี้ มุมนี้ก็โอ้โหโคตรเพียบเลยพี่น้อง ใจสินค้า ใจคนลาวแบนสินค้าไทยนี่เป็นเรื่องที่ยากเลยพี่น้องเลย แบบว่าเสียคนลาวที่แบบว่า งดใส่สินค้าไทยเนี่ยบอกเลยว่า ให้ตายเกิดใหม่จะดีกว่าเนาะครับนี่เลย ดูแล้วพี่น้อง ดูซะให้เต็มตาเนาะครับเนาะ การที่ว่าคนลาว จะแบนสินค้าไทยได้จังใดเนาะครับเบื้องนี้พี่น้อง เกือบทุกอย่างเลยเป็นของประเทศไทย เดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้พี่น้องเป็นเครื่องดื่มเป็นอ่า เครื่อง เป็นเครื่องปรุงเนาะบอกเลยว่า โอ้โห สินค้าไทยเพียบ นะครับ น้องสาวผู้น่ารัก ซื้ออะไรครับ <laughs> นะครับเป็นน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาของแบรนด์ของไทยนะ ทุกอย่างเลยเป็นของไทยเนาะอันนี้ก็เป็น น้ำซอสน้ำมันหอยเนาะ บอกเลยเนาะครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำมัน ตะลึงนี่ <laughs> การที่ว่าประเทศลาวเนาะใช้สินค้าไทยเยอะ น้ำราคาก็ อันนี้ขวดละสองหมื่น สามพันกีบ นี่เป็นแพ็คนะครับแพ็คหนึ่งหนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบนะครับเป็นแพ็ค ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยบาทนะครับอันนี้แพ็คหนึ่งสามร้อยบาท พี่น้องว่าแพงอยู่ป่ะครับแพ็คหนึ่งสามร้อยบาท สามหกสิบแปดเกือบสองร้อยปลายนะครับสองร้อยปลาย นี่มุมนี้ นี่นะพี่น้อง เอลซี่เนาะ โอ้โหโคตร พี่น้องเอ้ยสินค้าไทยทุกอย่างเลยเนาะอันนี้แบบ นี่นะพี่น้องเห็นบอก การที่ว่าคนลาว บ่มีสินค้าไทยมาบอกได้ว่า ไปไม่รอดดีๆเลย นี่แหละ เดี๋ยวให้เบิ่งทุกมุมเลยพี่น้องว่าสินค้าไทยเยอะขนาดไหน อันนี้เป็นเซี่ยงไฮ้จัมโบ้นะครับ ราคาแพ็คหนึ่งประมาณสามหมื่นกีบครับนี่นะพี่น้อง อันนี้เป็นห้าห้าสิบสองหมื่น เกือบร้อยบาทเนาะโอ้แพงแต่ว่า อันนี้เป็นน่าจะเป็นของลาวเนาะตัวนี้ อันนี้เป็นน้ำดื่มของประเทศลาว นี่ก็เป็นของลาวเนาะเป็นหัวเสือ ส่วนจะเห็นสินค้าลาวเป็นแบบเป็นจำนวนน้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นของไทยหมดเลย บีหมอ โอ้โหไวตามิลครับพี่น้อง เห็นป่ะ สินค้าไทยแต่ละอย่าง อันนี้ก็เป็นสินค้าไทยนะครับ สายน้ำผึ้ง ดูซะพี่น้องสินค้าไทยทั้งนั้นเลยว้าว เหมือนหลุดเหมือนหลุดเข้ามาในประเทศไทยเลยนะเนี่ย บอกเลยว่า สินค้าแต่ละอย่างนี้โอ้โห นะครับทุกอย่างเลยพี่น้อง ลอยคำ นะมนุษย์ก็เคยกินอยู่พี่น้องอร่อยอร่อยอร่อยสินค้าไทยไล่มาตรฐาน อันนี้ก็ไม่แพงมากเนาะสาม สามหมื่นห้าพันกีบก็ประมาณ อ่าหกสิบบาท ทางประเทศไทย โอ้โหแต่ละอย่างเนาะพี่น้อง ดูซะเครื่องดื่มนะครับสปอนเซอร์เนาะ มีโปรอีก สามแถมหนึ่ง ที่เป็นห้างลาวเนาะครับ แบทแบทโก้เนาะน่าจะเป็น โมโหว่านายทุนเป็นคนไทยหรือคนจีนหรือจะได แต่ว่าสินค้าไทยคือแบบ โคตรเยอะนะครับพี่น้องโคตรเยอะเลยบอกเลยว่า สุดยอดเนาะเหมือน นี่แหละ เหมือนเคยเออเหมือนอยู่ที่ห้างไทยเลย แต่ละอย่าง สุดยอดคนลาวใส่สินค้าไทย อันนี้จะเป็น ใบไวเนาะครับ รสอ่าเผ็ด มันจะเป็นโซนอาหารเนาะครับเนาะ เนี่ยพี่น้อง มุมนี้มุมนี้คือเครื่องดื่มนะครับเออคืออ่า เครื่องปรุงอาหารเนาะ นี่นะครับ แต่ละอย่าง เราลองมุมนี้อาจจะเป็นของจีนเนาะที่ว่านำเข้ามา แต่ว่าบอกได้ว่าบ่คุ้นเคยเนาะพี่น้องนี่แหละ <laughs> การที่ว่าเราบ่ซื้อบ่เคยซื้อบ่เคยใส่นะพี่น้องเราก็บ่มั่นใจในสินค้าเนาะ แต่ว่าสินค้าไทยคือแบบประทับใจแล้วก็มั่นใจในการที่ว่า ใส่ซอย อันนี้เป็นโซนของประเทศจีนนะครับเป็นสินค้าของจีน อันนี้ก็เป็นสินโซนของประเทศจีนนะครับ แต่ว่าโซนนี้คือแบบ ไทยโคตรเนียบเลย เนี่ยพี่น้อง โอ้น้ำจิ้มรสเด็ดเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งปลาร้าพี่น้อง หลายๆคนว่า ปลาร้าก็นำเข้าเนาะแล้วมาเบิ่งว่า เห็นไหมปลาร้า หาปลาร้าอยู่นะพี่น้อง โหอยู่โซนไหนเนาะ จะบอกเลยว่าสินค้าไทยแบบโอ้โห แน่นไปหมดแล้วครับ นี่เนาะ ผงชูรสเนาะครับนี่แหละคือแบบปัจจัยแรกเนาะของคนลาวที่ว่า ซื้อ มาเบิ่งเนาะครับว่าแพงส่ำกันบ่กับอยู่ประเทศไทย อันนี้ซองน้อยเนาะครับ ซองน้อยแต่ก่อนมโนซื้อแต่ก่อนนั่น ห้าพันกีบหรือว่าหกพันกีบ หนึ่งหมื่นกีบเนาะพี่น้องจากแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ สองหมื่น กีบเบิ่งพี่น้องว่ามันมันขึ้นเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ตา ตายังบ่ บ่รู้อ่านบ่เป็นเนาะพี่น้องตาตา โซซาลาบ่ ตายังว่าสะพาบ่ <laughs> จะเป็นผงชูรสหยังพี่น้อง ตาสะพาบ่ อ่านบ่เป็นเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ราชาชูรส อายิโมโตะเนาะตอน อันนี้ก็ผงผงชูรสรสดี นี่พี่น้องขนอนั่นนี่เนาะเกือบทุกอย่างเลยนะแบบ นี่แหละ จะให้คนลาวแบบ ยกเลิกใช้สินค้าไทยบอกเลยว่า ให้ตายเกิดใหม่ซะดีๆพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นนี่แหละคนลาวนิยมกินนะพี่น้อง มนุษย์กินแต่ยังน้อยนี่บอกได้ว่าคุ้นเคยขนาดเนาะกับแบรนด์ของ อ่าสามแม่ครัวเนาะ อันหนึ่งพี่น้องแต่ก่อนนี่มนุษย์ซื้อห้าพัน เดี๋ยวนี้คือ หนึ่งหมื่น หกพันเนาะพี่น้องขึ้นแบบโอ้โหสามทบเลย นี่แหละครับ พอเหตุไรเนาะครับการที่ว่าเออ แบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้ว่ามันมาโทษโทษประเทศไทยแล้วพี่น้องก็คือแบบเออสินค้าแบบนำเข้านะค่าเงินเฮามันมันต่ำลงเนาะพี่น้องค่าเงินเพิ่นมันเศรษฐกิจบ้านเพิ่นมันดีนะแต่ว่าค่าเงินเฮามันต่ำก็ต้องเข้าใจ นี่เนาะพอเข้ามาแล้วก็ไล่แต่นี่พี่น้อง ไล่อันนี้แหละบ่รู้ซื้อหยังอีกเนาะ เบิ่งก่อนเนาะครับ นี่เราไปเรามาเนาะพี่น้องครับประมาณนี้แหละ แต่ว่าหลายแห้งเนาะครับ ขนมเนาะเป็นเป็นเบ อันนี้เป็น นมเนาะครับ นี่นม ไฮคิวเนาะครับนี่ อันนี้จะเป็นโซนนมเนาะจะมีโอ้โหพี่น้อง <laughs> นมประเทศไทยครบเลย ดูพี่น้องดูดู มีโฟร์มดมีโอเมก้าสามหกเก้าเนาะ อันนี้แหละคือแบบ ราคาเนาะครับเบิ่งก่อนแพ็คหนึ่งเนาะครับ ว้าว สี่สิบห้าหมื่นกีบ โอ้โหพี่น้อง สินค้า สามอันเนาะพี่น้องแพ็คหนึ่ง มันแม่นเนาะพี่น้องราคานี่คือแบบโอ้คือแพงแต่ว่า อาจจะแพงนำค่าเงินเท่าไหร่พี่น้องค่าเงินเฮามันมันต่ำเนาะ ต้องเข้าใจเพราะว่าสินค้า นำเข้ามันก็แบบราคาก็คือเก่าเนาะพี่น้องราคาเงินบาทก็คือเก่าแต่ว่ามาตีเป็นเงินกีบเฮาก็คือแบบมันเฟ้อเนาะมันเฟ้อหนัก นี่พี่น้องส่วนน้ำดื่มที่ว่าโนทายไปเมื่อกี้ ผมก็จะเห็นแบบ เออมีเบียร์เนาะครับ เบียร์ไทยครบเลย มีเบียร์ลาวเนาะพี่น้องถูกสุดกว่าหมู่ ขวดละสิบห้า สิบสามเนาะเบียร์ไทยก็ อาจจะแพง เพราะว่านำเข้าเนาะ นี่จะเป็นเป๊ปซี่ของบ่ฮู้ว่าเป็นของไทยบ่หรือจะได อาจจะเป็นของไทยแต่ว่ามา มาอ่าให้เครดิตของประเทศลาวเนาะพี่น้องเขียนชื่อลาว อันนี้เป็นเบียร์อาจจะเป็นของต่างประเทศเนาะ สามแสนปลาย เบียร์ลาวก็จะหลายอยู่พี่น้องเบียร์ลาว เบียร์ไทยบ่เห็นเนาะเออเบียร์ไทยอยู่ดุม โอ้โหเบียร์แต่ละอย่าง โอ้โหราคาเป็นพัน เป็นล้านพี่น้อง ล้านหกแสน โอ้โหบ่กล้ากินดอกพี่น้อง อาหาร แบบพี่น้อง เสียคนลาวเวียสินค้าไทยแบบบอกเลยว่าเจ๊ง <laughs> แต่ละอย่างนำเข้าแต่ประเทศไทยเนาะครับ คิดว่านี่พี่น้องเครื่องดื่มแต่ละอย่างนี่มั้ง มักฟาวนั่นนี่ สุดยอด แต่คนเมื่อบานเด้พี่น้องเลย คนเมื่อบานนอกเนาะ นะครับ บอกเลยว่าแต่ละอย่างนี่ เกือบแบบคือไปอยู่ประเทศไทยเลยนะพี่น้องสำหรับ แต่ละอย่างเนาะ โอวัลตินนั่นนี่เนาะ เจ็ดหมื่นกีบแล้วครับประมาณร้อยยี่สิบบาท อันนี้ แพงอยู่บ่พี่น้องเบิ่งสินค้านำกัน นี่เนาะครับกาแฟ กาแฟนี่เป็นของไทยเบิดเลย บิวลี่เอ่อโรบัสต้าแล้วก็เนสยังตัวนี้ เนสคอฟฟี่ว่าตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งของลาวพี่น้องนี้ลาว ใส่ว่ากาแฟลาวลาวคอฟฟี่ นี่เนาะครับตัวนี้ นี่เป็นแบรนด์ลาวเลยกาแฟคุณภาพชั้นนำลาวคอฟฟี่นี่เนาะครับ ลาว อันหนึ่งเก้าสิบหกพันกีบเนาะครับตัวนี้เป็นแสนสิบห้า ประมาณสองร้อยเดี๋ยวเบิ่งของไทยเนาะครับ ของไทยต่ำกว่าพี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> สินค้านำเข้ายังยังถูกกว่าพี่น้องเห็นบ่ สินค้านำเข้ายังถูกกว่าสิให้คนลาว บ่อยากซื้อสินค้าไทยจั่งใดพี่น้อง เบิ่งนี่ สินค้านำเข้านะครับสินค้านำเข้า นี่ก็สินค้านำเข้านำเข้าเบิดนี่เป็นของแบรนด์ไทย แต่สินค้าในประเทศเฮา พี่น้อง เก้าสิบหก สินค้าในประเทศเฮาแล้วก็สินค้าในประเทศเฮาแสนปลาย เบิ่งพี่น้อง สินค้าในประเทศเฮา จากสวนเลยเนาะอันนี้ แสนปลายเลย แต่ว่าสินค้าไทยคือถูกกว่า นี่พี่น้อง เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นปลายเนาะอันนี้ก็แปดหมื่นปลาย สินค้าในประเทศเฮามันยังแพงกว่านะพี่น้อง เนาะพี่น้องตัวนี้จะเป็นโซน จะเป็นโซนอันนั้น อันนี้จะมีของจีนเนี่ยเนาะแต่ว่าของไทยก็คือเต็งหนึ่งได้ คอเกตเนาะอันนี้ ถามมาโนคุณเคยว่าพี่น้องแบบสินค้าพวกนี้ อันนี้ลาดี้กับคุณเคยแต่ว่าคือเป็นแบรนด์จีนนะมีภาษาจีนอยู่นะ อันนี้เป็น ลาดี้นะเป็นของคือแบรนด์จีนเนาะพี่น้องอันนี้บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าสินค้าไทยคือคุณเคยนะครับ คุณเคยได้เนาะเราว่ากลัวเพราะว่า สื่อโฆษณาต่างๆมันแบบ ค่อนข้างมาเข้าถึงเฮาอะนะ เฮ็ดให้เฮาแบบคุ้นเคยกับสินค้าที่อยู่ในประเทศลาวเนาะ คอเกตเนาะก็ถือว่าใส่มาตั้งแต่พุ่นน่ะ ตั้งแต่มื้อเกิดเด้อพี่น้องสินค้าตัวนี้ อันนี้ก็เห็นเขาเจ้าโฆษณาเนาะพี่น้องลาล่าโฆษณา นะครับพี่น้องถือว่าแบบ สุดยอดเนาะบางคนลาวเขาจะมาสอบ มาสอบเนาะ เนาะพี่เนาะ อยากจะถามเอื้อยเพิ่น เอื้อยสบายดี โดยเขาถามเนี่ยเกี่ยวกับว่า คนลาวนิยมอ่านิยมใช้สินค้าไทยเยอะขนาดไหน แบบน้องมาแต่อุบลนะครับ
หลาย หลาย
หลายบ่
แม่น
สมมุติว่ามีสินค้าเบียร์จีนลาวไทยเอื้อยสิเลือกตัวใด
ใช่ <chuckles>
ไทยเนาะ <laughs> เพราะเพราะหยังเอาเหตุผล
มันก็คือว่าแหละแบบ เราก็คิดว่าคุณภาพมัน
คุณภาพเนาะ
แม่น
โอ้
แต่ว่าจีนก็ ก็บ่ก็บ่อันนี้ก็โอเคอยู่แต่ว่าแต่ว่า
ครับ แต่ว่าการคุ้นเคยมันแม่นบ่
แม่น
คนลาวใช้หลายเนาะครับเนาะ
แม่น
เออเดี๋ยวขอบคุณเด้อครับ เกิดเป็นไหนข้อมูลเนาะครับเนาะ คือว่า ก็คือเพิ่นบอกไปแบบ คนลาวนิยมใช้สินค้าไทยแบบการคุ้นเคยเนาะครับ แต่ได้อ่าแต่น้อยๆเนาะพี่น้องครับประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเป็นเครื่องแช่เนาะ โซนนี้จะเป็นเครื่องแช่ มนุษย์จะซื้อโยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ต โยเกิร์ตอยู่ตรงไหนเนาะพี่พี่น้องโยเกิร์ต โอ้ขายเป็นกล่องเลยวะ อยากซื้อเป็น อยากซื้อเป็นอันนั้นนะพี่น้อง บ่มีบ่เนาะขายเป็นอันนั่นนะจะกินแบบ เดี๋ยวไปถามพนักงานเพิ่นก่อน เนาะพี่น้องซินโมเวิร์ดอัน พี่น้องคิดเงินแล้วจะกลับแล้ว เนาะเดินทางเทิงสื่อสองอย่างนี่แหละ จะได้จะ เนาะห่าง แบ็คโครแบ็คโคร แบ็คโครโรตัส ออกมาแล้วพี่น้อง เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะกับภาพเบิ่งบรรยากาศอะอยู่ห้างพี่น้องอยู่ห้างของประเทศลาวก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละว่าสินค้าไทย เยอะขนาดไหนเนาะแบบว่า บอกเลยว่าเต็งหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> เอาครับพี่น้องการที่ว่าคนลาวเนาะจะแบนสินค้าไทยนี่บอกบอกเลยว่า ให้ตายเกิดใหม่ซะดีกว่าเนาะพี่น้องแบบว่าสิให้สิให้แบนสินค้าอะไรก็บ่ให้ใส่สินค้าไทยบอกเลยว่าคนลาวเจ๊งเนาะพี่น้องสมมติว่าประเทศไทยบ่ส่งสินค้ามาให้ประเทศลาวนี่ ไปบ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้องกลับประมาณนี้เด้อครับคลิปนี้เนาะกับพามาเบิ่งสินค้าไทยในประเทศลาวว่าเยอะขนาดไหน ต้องขอลาตัวไปก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย